จริงแซ่บแล้ว
แซ่บก็เราเจ๊กนะแซ่บจริงเลย ฮ่าฮ่าฮ่าเจ๊กเอ้ย กันมันหวานมันแซ่บ เดี๋ยวจะตามมาอีกขวดที่สองหามเบย ขวดแรกไปเปิดขวดหวาน ขวดสองยังตามมา เดี๋ยวมื้อนั้นกูจะเมา เกี่ยวข้าวได้เครื่องของเราบักเจ๊กมึงขึ้นเบิ่งหันแล้วจะจำได้เลย จักเต็มร้อยบ่จักเรา
สองทอสองทอ
โอ้ยเมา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 กินเลยบาดนี้
สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยขาบ้านสูงแมวนะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพามาเบิ่ง การเกี่ยวข้าวแบบวิธีแบบโบราณนะครับเป็นการลงแขกหรือว่านาวานบ้านเฮาเอิ้นนะครับเป็นวิถีชีวิตเดิมๆของเผ่าไทข่านะครับวันนี้สิมาหน่อยสิมาหลายซำใดนะครับ ก็อยากให้ FC นำมาเบิ่งครับวิถีพื้นบ้านนะครับบ่าวนิดขอนำเสนอนะครับกะ ตามมาเลยครับ
เปิดประกันแจ้งสว่างสีแดงแดงนำออกมา เอาไปก่อนไป กูว่าอยู่ไปเอาในคนมาเนี่ยกูบอกนะ มาลำน่ะ เอามาละ เอามาลำ
มันไปเจอเดี๋ยวนี้น่ะ
จักกูว่าน่ะกู้เข่า นี่เลยจักไปสาย
มาเบิ่งบรรยากาศเกี่ยวข้าว
ไปละค่ะน้องแม่ตาลงเอาสองไหนตาลงเอาสองร้อย
บ่าวไทข่าเนาะครับเนาะ มื้อนี้ประมาณ40คนนะครับหน้ามาเกี่ยวมื้อนี้นะ ฮอดอยู่บ่40นะ
กระโดดสิ
ประมาณ40ต้นๆนี่แหละ เกี่ยวข้าวนี่ ธรรมดาที่เฮ็ดหาพรนะครับนะหากรรมต่อพรอันนี้เหลือ2กรรมต่อพรครับเพราะว่ามันไปไวละ นะครับคนก็เกี่ยวจนสิเกาะมือกันละ นะครับเนาะหลายครับหลาย
ลำไปด้วยไปเลย
ธรรมดา
เปิดผาตั้งแจ้งสว่างสีแดงแดง
พูดนะครับที่
ราคาดังแพงเนี่ยต่อรองเอา200ต่อรองเอา200
พูดนะ มีหมอลำก็มีมาพร้อมนะครับม่วน มามื้อนี้บ่ได้มาเกี่ยวรับจ้างนะครับเนาะอันหน้าบ่นี้นี่มีแต่ว่าหน้าว่านนะครับนะเอาแห้งกัน นะครับเป็น แบบว่าโบราณโบราณดั้งเดิม นะครับ เขาจะรู้นะครับว่าแต่ละปีต้องมาเกี่ยวข้าวบ่าวนิดนี่ช่วง ประมาณกลางๆพฤศจิกานะครับเนาะแล้วก็ ในการจัดมือนี่ก็สิมีทีมงานจัดมือของแต่ละคนแต่ละคนนี่สิได้คนละมือละใดไปนะครับ เกี่ยวข้าวกะบรรยากาศดีนะครับบ่ฮ้อนมื้อนี้นะ พุ่น
แซมเอ้ย วันนี้แม่แกข่าวไม่ได้เอาเงินนะค่ะเด้อ ต้องการมาโอ้ยบ่แล้ววันนี้มาลงแขกบ่ได้เอาเงินนะค่ะมาลงแขกพี่น้องค่ะสื่อ เนาะบ่ได้เอาเงินเอาทำได้มาค่ะว่าจะเอาเงินเอาคำเป็นงานพิเศษเกี่ยวกลางคืนนะนี่ฮามานะเห็ดซอยพี่ซอยน้องไทยข่าเป็นแบบนี้วิถีชีวิตของไทยข่าค่ะบลองค่ะบ่ได้ได้บลองน่ะเพราะว่าเป็นประเพณีของเราต้องกินบลองกินแล้วจะมีความสุขม่วนซื่นของไทยค่ะ
เนี่ย <laughs> อันนี้โมเมนต์ ภาพมุมสูงครับเนาะ โอ้ เขาก็นอนลาดฟาดอยู่ เขา เกี่ยวกันแบบเกือบผู้ทงครับผม FC ภาพมุมสูงนะครับเนาะ หน้ากะ ลายอยู่ครับผู้มาแต่พุ่นละสอดธงเลย นะครับพุ่นนะ หน้าเจ้านั่นกะ เกี่ยวคือกันครับ เจ้านี่กะ หน้าผม นะครับโอ้ ถ้าพุ่นก็ได้ วันนี้สสเจกก็มา เกี่ยวเข่านะครับนะวันนี้นะเพิ่งกะ เว้นว่างจากการหาเสียงบ่ ก็มาเกี่ยวเข่าซอยพี่น้องอีกแล้วเนาะ โอ้ยนะครับเบิ่งเนี่ย FC คนเฮานะ สุดยอด นะครับมื้อนี้ พูดครับทั้งพูดกะ นายกไทยพนมใต้กะมาคือกัน เขาคือบ่ล่มเขาเฮาล่มเนาะ เขาก็ล่มเบิด FC เอ้ย
จักเทไปทำเลยที่ได้นี่จากผู้พงน่ะ แล้วแต่น่ะมันก็บอกว่าตีนมันหล่นบ่เลย เพราะว่ามันเสียใจลงโอ้ยโอ้ยทันเลยไปให้บาท แต่พอกูจับปากพี่จับปาก กูเลยแค่หน้าไป แค่หน้ากันหน่อย ตีมาเลยตีมาเลยมันก็มีจับตีมาเลยมีจับ ไอ้กันใจสีขาถูกแก้วมันออกเลย
แมงมันมีบ่เฮ้อหลัดแมงมันเว้ย แมงมันก็มีนะครับมันก็บ่หลายครับมีก็บ่หลาย ไปละ
บ่เป็นหยังดอกกูบ่ได้เป็นผู้ใหญ่ที่เป็นหยังดอกกูว่า
โอ้
ผมมีเก่งนั่งรถหยังก็บ่มีว่ะ
แซ่บ
สองขายังดีก็สิเดินได้ดอกกูว่ะยากูก็ได้
<laughs>
ประกาศเขาได้แม่ผู้ใดแมงมันมาเอาตัวละ5 บาท5 บาทไว้ทันแมงมันน่ะ
บ่มีแมงมันเนาะครับ FC สมัยนี้ บ่มีละ
เอาไปได้แมงมันน่ะมากินราคาตัวละ5 บาทเขาว่า ไปเลี้ยวมาสิพยศแต่ เขียนเอาเองด้วยล่ะแล้วว่ะ
เฮ้ยวางนี่ไม่เข้าเอาได้ ยอม กูเลยจนเมื่อยก็นอนลมบ้านนี่
เป็นได้เปล่า เมื่อยอยู่เฮ้ย บ่เมื่อยไปเลยเนาะ ฮะ
ดีอยู่
ใส่หลายๆโลก็ได้มาเว้ย เพียงเฮ้ย
โอ้ยพ่อมันจะให้เก็บหอยมันมีหมูใส่
โอ้ย
กินบ่อะไรมันนี่ลูก
แซ่บบ่แก้ม บ่แซ่บแก้มมา แก้มมันต้องไปตำบักหุ่งเองซะละ
แก้ม แก้มเอ้ย เอาน้องมาให้แม่แน่
รับประทานอาหารเที่ยงกันเด้อครับมื้อนี้มีอย่างไรฮะ ต้มไก่
นี่มาเร็ว
แกงเขียวหวาน เขาทา
น้ำมันหุ้งอาหารนัก
อาหารหลัก ตำบักหุ่งต้มไก่ บางคนบอกกินข้าวบ่ลงเนาะเฮ็ดงานหลาย อันน่ะ นี่ให้เพียงเอื้อ โอ้
ทำไมเฮียงคือผู้ลมขอโทษ
หื
บ้า
อ้วนใครคืออ้วน เอ้า
โอ้มาเลย
มาเบิ่งพรเขาเนาะครับเนาะเบิ่งไง เอานะ ครับนี่คือพรเขาเนาะครับเนาะ โอ้ เขาครับเขาเจ้า เขางาม ตากไว้ครับตากหลังจากนี้อีก 2-3 วันก็มาเก็บ ผักสะแงงกับลายขนาด FC ครับ FC หลังจากที่เฮากินเข่าวแล้วก็ ลงไปเกี่ยวในภาคบ่ายเนาะครับเนาะ สำหรับเช้านี้ผมกับพามาเบิ่งว่าการเกี่ยวข้าวของเฮาเนี่ยสำเร็จไปด้วยดีนะครับ สังเกตได้จาก หน้าผมอยู่ข้างหลังนะครับเนาะกะแล้วแหละครับ กะขั้นตอนต่อไปกะสิตากไว้จักอีกจัก 2-3 มื้อแล้วก็เป็นการ เขาเรียกว่าขนไปโฮมลานนะครับเนาะโฮมลานความหมายคือเอามารวมกันในลานนะครับลานข้าวนะครับแต่ลานโบราณที่ว่าเราทาด้วยมูลสัตว์หรือว่าทาด้วยขี้ควายเนี่ยโมมี่เห็นแล้วครับตอนนี้นะครับเนาะก็ได้เป็นผ้าแยงเขียวแทนนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นการนวดข้าวนะครับหรือฟาดเข่า ตีเข่าหมู่นี้ครับก็แล้วแต่ทางท้องถิ่นจะเรียกนะครับแต่สมัยปัจจุบันนี้นะครับก็มีการเปลี่ยนมาเป็นการใช้รถสีข้าวนะครับก็มาสีเอานะครับเนาะ บรรยากาศต่อไปผมถ้ามีโอกาสผมก็จะให้ FC ได้เห็นนะครับว่าการสีเข่าสีฟางเขาเห็ดจังใดเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ เกี่ยวข้าวบ่าวไทข่านะครับก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ